สวัสดีครับอาจารย์ภพครับ
สวัสดีครับ
ครับทำไมจีนถึงมีการกระจายธุรกิจ Data Center เนี่ยออกไปทั่วโลกเลยและ Data Center เนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรต่อธุรกิจและก่อสังคมไทยสังคมโลกในปัจจุบันนี้ครับอาจารย์ครับ
อ๋อครับ ผมคิดว่าความตื่นตัวของการ พัฒนาด้าน Data Center เนี่ย ซึ่งเป็นเป็น Infrastructure สำคัญมากของเรื่องของดิจิทัล เทคโนโลยีหรือว่า Digital Economy
ครับ
ครับ และตอนนี้ที่มีการให้ความสนใจกันมากเป็นพิเศษเพราะว่าอะไรครับ ก็เพราะว่ามันได้มาถึงยุคของ เอ ไอ แล้วอย่างแท้จริง
อืม
นะคือกล่าวได้เลยว่าต่อไปเนี่ย เศรษฐกิจโลกเนี่ยนะครับหรือว่าอย่างยิ่งเริ่มต้นจากบรรดาชาติพัฒนาแล้ว ทั้งหลายนี่นะฮะ มันจะกลายเป็น เอ ไอ based economy
โอ้ครับ
นะครับ จริงๆแล้วเนี่ย เอ ไอ เนี่ยในยุคสมัยใหม่เนี่ยมันเริ่มพัฒนามาจริงๆก็ประมาณสัก หนึ่งนักษัตริย์ที่ผ่านมา
อืม
นะครับ แต่ว่าตอนนี้มันก้าวกระโดดอย่างรวดเร็วมากนะเรียกได้ว่ามันเป็น exponential เอ่อ jumping นะฮะนะครับหรือว่า exponential development นะไม่ใช่แค่ progressive นะฮะอ่าหรือว่าเป็นลักษณะ linear นะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ
เพราะว่ายุคของ เอ ไอ เนี่ยนะฮะที่เป็น เอ ไอ สมัยใหม่ผมยิง เอ ไอ มันมีมานานแล้ว เพียงแต่ว่ามันไม่ได้เอามาใช้เป็นเรื่องเป็นราวเพราะว่าเทคโนโลยีมันยังไม่ถึง แต่ที่มันมาถึงก็คือในยุคของ สี่จี นะฮะเราจำได้ว่า สี่จี เนี่ยมันได้ที่เริ่มต้นประมาณสัก ปีประมาณประมาณสักปี สองพันแปด สองพันเก้า แถวนี้ คุณก็จะไม่ง่ายเลยว่า สี่จี เริ่มต้นขึ้นมารูปธรรมก็คือการการเกิดเทคโนโลยีบล็อกเชน นะฮะ
โอ้ครับ
อ่าซึ่งนำไปสู่การเกิดไอ้ บิตคอยน์นี่แหละครับหนึ่งจำ นะครับจำไม่ง่ายเลยนะฮะ และทุกสิบปีเนี่ยมันก็จะเกิดการเปลี่ยนโหมดของ เทคโนโลยีนะฮะที่เราเรียกว่า แต่ละ generation เช่น สี่จี เนี่ยมันก็เริ่มต้นอย่างจริงจังก็ประมาณสักปี สองพันแปด สองพันเก้า นี่แหละนะฮะ นะครับแล้วเป็นไงครับ มันก็นำไปสู่พัฒนาการของเทคโนโลยีที่ เป็นต้นตอของ เอ ไอ ของทุกวันนี้ นะครับถึงแม้ว่า เอ ไอ มีมานานอย่างที่ผมกล่าวนะฮะ
ครับ
เอ ไอ เนี่ยนะครับของยุคสมัยใหม่เนี่ยมันเริ่มต้น เรียกว่า นะครับ perceptive เอ ไอ นะฮะซึ่งอันนี้มันยาก
พี เอ ไอ
นะครับกว่าคุณจะมีก็คือ percept เอ ไอ ที่เกี่ยวกับ perception เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการการเห็นนะนะฮะนะครับอ่านะครับอ่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ากว่าที่คุณจะพัฒนาไอ้คอมพิวเตอร์ให้มันสามารถ จำภาพต่างๆต่างๆได้นะครับนะเช่นจำคนสมยศได้เนี่ยนะมันใช่มันมันง่ายๆไหมครับคุณคุณ
โอ้
คุณ
ยากครับมันต้องจำหน้าจำอะไร
จำตัวหมาตัวแมวอะไรทั้งทั้งหลายเนี่ยมันโอ้โหมันใช้เวลายาวนานมากกว่าจะพัฒนาได้ถึงจุดนี้นะฮะและเราคงจำได้ว่าว่า
ยาก
คุณูปการของเรื่องพัฒนาการ เอ ไอ เนี่ยผมคิดว่ามีอยู่อย่างน้อยสองหน่วยงานนะ
ใครครับ
ก็คือถ้าในอเมริกาก็คือ Google อ่าที่พัฒนาเอ
อืม
ไอ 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 Perception เอ ไอ ที่เป็นการพัฒนาการสร้าง Image การจดจำ Image ได้ของ เอ ไอ นี่นะครับนะ
ครับ
แล้วอีกแห่งหนึ่งนะครับที่เป็นมหาวิทยาลัยเนี่ยคือมหาวิทยาลัยอะไรครับคุณคุณด้วยครับ
มหาลัยอะไรครับ
ไม่ได้อยู่อเมริกานะครับอยู่นอกอเมริกา
เออ
นะ ก็คือมหาวิทยาลัยโตรอนโต
อืมที่
ตากศิลาของแคนาดานะครับนะ
แคนาดาครับ
นะครับก็คือเมื่อประมาณสักสิบสอง สิบสามปีที่แล้วถ้าเราย้อนหลังกลับไปคงจำได้นะ มันก็เกิดพอมันเกิด perception เอ ไอ ปั๊บคนนี้ เอ ไอ มันพัฒนาได้อย่างมากและอย่างรวดเร็ว นะครับจาก perception เอ ไอ มันก็พัฒนามาเป็น generative เอ ไอ นะคือนอกจากมันสามารถสร้างภาพสร้างอะไรต่างๆได้แล้วนี่นะครับมันยังมันยังสามารถเอาไอ้ภาพต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นภาพธรรมดาภาพเคลื่อนไหวได้อะไรต่างๆทั้งหลายเนี่ยนะนะครับรวมตลอดถึงไอ้เทคต่างๆที่มันมา generate ที่จะมา generate เข้าหากันนะที่ทำให้เกิดนะครับเกิดองค์ความรู้ใหม่ๆเกิดเทคใหม่ๆเกิดภาพใหม่ๆเกิดคลิปดีวิดีโอใหม่ๆนะครับนะวันดีวันดีคืนดีก็อาจจะมีรูปคุณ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 สมยศเนี่ยเป็นไงครับนะนะ เป็นไงครับ
เต้นได้
อ่านะสร้างขึ้นมาบอกคุณสมยศกำลังเป็นไงครับนะอ่าอ้างว่าที่ที่กล่าวว่าโอ้โหมีผู้ติดตามเยอะเหลือเกินเป็นไงครับนะ
อ่า
นะก็เอาคุณสมยศไปไปไปหากินซะเลยใช่ไหมครับนะนะ
ครับ
นะครับเหล่านี้เป็นต้นใช่ไหมครับนะโดยวิธีการต่างๆใช่ไหมนี่เรียกว่า generative เอ ไอ นะแต่ว่าถึงปัจจุบันขนาดนี้มันเป็นยุคของอะไรครับ มันเป็นยุคของ เอ ไอ ที่มันให้เหตุผลให้ให้ให้ผลได้
อืม
นอกจากมัน generate ข้อความต่างๆบทความต่างๆเป็นองค์ความรู้ใหม่ขึ้นมานะครับเอาไอ้ไอ้ paper ต่างๆมาประติดประต่อกันจนทำให้ครูบาอาจารย์ในมหาลัยปวดหัวอย่างมากในขณะนี้นะครับนะ
ครับ
ครับและที่คนเขากลัวมากขนาดนี้คุณจะรู้ไหมคุณยุทธเขาบอกคุณจะต้องดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะ
อืม
เพราะว่าโรคกลัวกันมากก็คือหมอที่จบมาด้วยด้วยนะครับด้วย
เอไอ
นี่ครับ นะ นะครับหมอที่ แชท จี พี ที Medical Doctor เนี่ยจะเป็นไงครับคุณยุทธครับ
โอ้โหน่ากลัวนะ
นะครับนะก็บอกทางดีสุดก็คือตัวใครตัวมันนะฮะนะครับอันนี้หมายว่าบางส่วนนะครับที่ดีๆก็ทุกอย่างมันยังดีดีดียังดีมากๆอยู่นะครับนะ
อ๋อครับ ครับ
ครับเป็นไงครับก็บอกคุณดูแลสุขภาพให้ดีเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะเพื่อจะได้พึ่งหมอน้อยลงพึ่งอยู่ยาน้อยลงใช่ไหมครับนะครับอย่างนี้ครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะฮะเมื่อ เอ ไอ มามาถึงยุคของ reasoning เอ ไอ นะครับไม่ให้มันสามารถนอกจากมันสามารถสร้างบทความสร้างต่างขึ้นมาใหม่ได้แล้วเนี่ยมันสามารถอธิบายให้เหตุให้ผลนะฮะแล้วก็สามารถช่วยคุณได้ด้วยนะฮะในการเอาไปทำงานต่อตัวอย่างเช่นเลยครับไอ้ reasoning เอ ไอ เขาก็เรียกว่า เอ ไอ agent หรือว่า agentic เอ ไอ นั่นเองนะ
ครับ
อ่าซึ่งคุณสามารถเกิด agent อ่าเกิดผู้ผู้ช่วยของคุณนะครับนะอ่าเพราะว่าไอ้ generative เอ ไอ เนี่ยเขาเรียกว่า เหมือนนักบินเนี่ยมันเหมือนคุณมี co-pilot
อืม
ก็คือนักบินผู้ช่วยอ่าที่มาช่วยคุณในต่างๆนะครับช่วยค้นหาข้อมูลช่วยอะไรวิเคราะห์อะไรอะไรทั้งหลายนี่นะฮะ
ครับ
แต่ถ้าเผื่อมันมาถึง reasoning เอ ไอ เนี่ยมันมันถึงยุคอะไรครับมันถึงยุคของอะไรครับ เอ ไอ ไม่ได้ทำหน้าที่เป็นแค่ co-pilot แล้วมันทำหน้าที่เป็นเลยครับเป็น co-worker
อืม
ก็คือทำงานร่วมกับคุณได้นะสามารถที่จะทำงานตามคำสั่งของคุณได้นะเป็นคนอะไรต่างๆสามารถส่งอีเมลให้คุณได้ต่างๆได้ใช่ไหมครับนะตอบอีเมลให้คุณได้อะไรต่างๆทั้งหลายนี่นะฮะนะครับฉะนั้นตอนตอนนี้นะครับมาถึงยุคของ Reasoning เอ ไอ แต่ว่าจากไอ้ Generative เอ ไอ มาถึง Reasoning เอ ไอ มันใช้เวลาเพียงแค่กี่ปีครับคุณสุครับ
กี่ปีครับนานไหมครับ
ใช้เวลาไม่เกินสองสามปี
โอ้
เราจำได้ว่า Generative เอ ไอ เนี่ย OpenAI เพิ่งจะเกิดมากี่ปีนี่เองใช่ไหมครับ
มา เอาครับ
ก็สองสามปีที่แล้วใช่ไหมครับนะนะ
ครับ
นะครับประมาณสักสักปีสองพันยี่สิบสองนะผมจำไม่ผิดนะนะประมาณนั้นนะนะครับ
อ่า ประมาณนั้นน่ะ
นะแล้วเป็นไงครับแล้วแล้วต่อมามันก็มี DeepSeek ใช่ไหมฮะจากไอ้ ChatGPT ใช่ไหมครับของ
ครับ
OpenAI เนี่ยใช่ไหมครับนะที่ขึ้นมาต่อสู้ใช่ไหมครับแล้วเป็นไงครับแล้วมันก็จากนั้นไม่กี่ปีมันมาถึงยุค Reasoning เอ ไอ
อืม
แต่ว่าสิ่งที่เจนเซ่นหวงได้กล่าวเตือนเอาไว้นะครับ ว่าพัฒนาการของ เอ ไอ รุ่นต่อไปเนี่ยซึ่งจะมีบทบาทอย่างมากเลยนะครับอีกไม่ช้าไม่นานนี้นะครับนะก็คืออะไรครับก็คือ physical เอ ไอ นะ
อืม
ก็คือ เอ ไอ ที่มันสามารถเชื่อมไอ้นามธรรมภายในจอคอมพิวเตอร์เนี่ยนะเพราะทุกวันนี้ เอ ไอ มันยังอยู่ในจอคอมพิวเตอร์อยู่มันอยู่อยู่ใน iPad ของคุณสมยศอยู่มันยังอยู่ในจอมือถืออยู่มันยังไม่สามารถออกมาข้างนอกได้ใช่ไหมครับนะ
ครับ
แต่ถ้าเผื่อว่าจะให้ เอ ไอ มันออกมาข้างนอกได้นี่นะครับ คุณจะต้องมีพัฒนาการที่เรียกว่า เอ ไอ กายภาพหรือว่า Physical เอ ไอ ก็คือนะครับเอา เอ ไอ ไปติดตั้งตามตามวัตถุต่างๆแล้วที่ตอนนี้ที่ทำแล้วคืออะไรครับ
คุณนะ
ที่จีนมามากและเร็วมากเลยคืออะไรครับ
ฮิวแมนอย
ก็ใส่เข้าไปใน robot ไง
ครับ
robot มันก็จะสามารถที่จะเป็นไงครับเอา เอ ไอ เนี่ย <laughs> เชื่อมโยงกับกายภาพได้
อืม
นะครับและเมื่อตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเนี่ยครับแล้วมันจะพัฒนามากๆอย่างสมบูรณ์ครบถ้วนเนี่ย และอันเนี้ยจีนจะกลายเป็นผู้ที่ได้เปรียบมากเมื่อมายุคถึงยุคของ Physical เอ ไอ นะครับ
อืมทำไมอย่างนั้น
ทำไมจีนจะจะได้เปรียบมากครับและนี่เองจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไมจีนจึง
เออทำไมได้เปรียบมัน คนอื่นไม่ได้เปรียบเหรอ
ลุกคืบทางด้าน Data Center อย่างหนักในขณะนี้ซึ่งเดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้ฟังต่อไปนะฮะโดยยกตัวอย่างบริษัทหลักๆของจีนอย่างน้อยสองแห่งก็คืออาลีบาบากับเทนเซ็นว่าตอนนี้กำลัง
ครับ
move ธุรกิจ Data Center ยังไงนะฮะ
ครับ
เพราะอะไรครับเพราะจีนเนี่ยมีความได้เปรียบและอันนี้สร้างความวิตกกังวลให้แก่อเมริกา อย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งทรัมป์เมื่อวันสองวันที่ผ่านมาเนี่ยทรัมป์ได้ออกอะไรครับคุณนยครับ
Executive Order มา
ความยาว ยี่สิบแปด หน้านะครับก็คือว่า สหรัฐอเมริกาจะพัฒนา เอ ไอ ยังไง
อืม
ใช่ไหมครับอันนี้น่าจับตามองว่าต่อไปมันจะต้องแข่งขันกันอย่างเอาเป็นเอาตายแหละแต่ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะฮะเพราะอะไรครับเพราะว่ายุคของ Physical เอ ไอ มันกำลังมันได้มาถึงแล้วในขณะนี้นะแต่ว่ามันยังไม่เต็มรูปแบบมันยังทำงานได้เฉพาะภาคบางส่วนตัวอย่างเช่นไอ้ Human Robot Humanoid
มัน
Robot เนี่ยมันมันยังมีข้อจำกัดยังไงครับคุณยุ้ยครับ
เออยังไงฮะ
และทำไมผมกล่าวว่าจีนเนี่ยจะได้เปรียบเมื่อเทียบกับอเมริกา
อืม ครับจำกัดไง
เพราะอะไรครับ เพราะหนึ่งมันต้องใช้พลังงานเยอะ
อ๋อ
และเมื่อมันต้องใช้พลังงานเยอะนี่นะครับ ในระยะยาวแล้วเนี่ยนะครับทางเลือกของพลังการพัฒนาพลังงานเนี่ยนะระหว่างอเมริกากับจีนเนี่ยใครน่าจะได้ได้เปรียบเสียเปรียบไปยังไงครับคุณยุครับ
โอ้จีนน่าจะได้เปรียบมากกว่าไหมครับอาจารย์
เออทำไมจีนได้เปรียบครับ
อ่า
เพราะจีนเนี่ยแม้แม้ว่าเขาจะมีไอ้ fossil เอ่อเอ่อ energy น้อยกว่าอเมริกานะครับนะอ่าจำนวนมากต้องนำเข้าใช่ไหมครับ
ครับ
แต่ว่าเขามี alternative energy โอ้โหเขาพัฒนาทุกรูปแบบ
เป็น
และอันนี้จะเป็นข้อจำกัดอย่างมากของสหรัฐอเมริกา เพราะว่าไอ้ fossil base เนี่ยคุณใช้หมดหมดแล้วมันก็หมดไปใช่ไหมนะคุณไม่สามารถกว่ามันจะเป็นน้ำมันเป็นถ่านหิน
ครับ
เป็นแก๊สธรรมชาติที่คุณใช้ได้ มันใช้เวลาไม่รู้ต้องกี่ล้านปีใช่ไหมฮะกว่ากว่ากว่ามันจะมามามาเป็นไอ้ fossil based energy ให้คุณใช้ได้นี่นะไม่ใช้หมดไปแล้วเนี่ยคุณต้องใช้เวลาให้มันมีก็ต้องอีกไม่รู้กี่สิบอาจจะเป็นสิบเป็นร้อยล้านปีข้างหน้านี้ กว่ามันจะมีอีกใช่ไหมฮะแต่ว่าไอ้ alternative energy เนี่ยมันมันไม่มีข้อจำกัดไงนะ
อืม
ตอนนี้ที่จีนนำไปแล้วก็คือไอ้พวกแสงแดดนะ panel อ่า solar panel กังหันลมนะฮะและตอนนี้ที่จีนกำลังพัฒนาอย่างมากและเป็นชาติแรกที่ทำสำเร็จอ่าและกำลังจะเริ่มทำในเชิงพาณิชย์นี่นะฮะตอนนี้ระดม
อืม
ระดมเงินล่าสุดได้ได้ไปต้องพันกว่าพันกว่าล้านเหรียญนี่นะครับอ่าสตาร์ทอัพบางรายนี่นะฮะก็คืออะไรครับ ล่าสุดคืออะไรครับ
เรื่องอะไรครับ
ก็คือ fusion energy
อ๋อ
นะครับ ก็คือเอาไฮโดรเจนเนี่ยนะฮะไอเป็นไฮโดรเจน
อืม
base นะฮะไออันนี้เราจะไม่ลงรายละเอียดนะฮะนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้ fusion energy ซึ่งมันซับซ้อนมากนะครับอ่าตอนนี้จีนอ่าก็เรียกได้เลยว่าจะกำลังเริ่มทำในเชิงพาณิชย์นะอ่าไม่งั้นก็คงไม่เอาสตาร์ทอัพมาระดมทุน และได้ไปต้องพันหกร้อยล้านเหรียญนะครับเมื่อเมื่อวันสองวันที่ผ่านมานะฮะ
ครับ
และที่จีนกำลังเร่งพัฒนามาก ๆ ในเรื่องพลังงานก็คืออะไรครับ ก็คือ artificial sun แปลว่าอะไรครับคุณผู้ชมครับ
เอาไปฮะ
ก็ดวงอาทิตย์เทียมไง
โอ้เนี่ยประเทศไทยมีอยู่ดวงนะ
ครับ นะครับเป็นไงเห็นนี่ครับ
ถวายพระเทพมาเนี่ย
และถ้าเผื่อว่า จีนมีพัฒนาการทาง พลังงานทุกรูปแบบ ก็ไม่ได้ทิ้งใช่ไหมฮะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยพลังงานทดแทนมันพัฒนาขึ้นเรื่อยๆเนี่ย แล้วไอ้ เอ ไอ ทั้งหลายเนี่ยมันใช้พลังงานเยอะไหมครับไอ้ Data Center ทั้งหลายนี่นะ
โอ้ มหาศาล
ยิ่งมันฉลาดมากเท่าไหร่มัน sophisticated มากใช่แบบ
ยิ่งใช้มากเยอะเท่านั้น
มันใช้พลังงานมากเท่านั้นใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าฉะนั้นจีนก็มีความได้เปรียบอย่างมากในแง่ของแหล่งพลังงานนะครับอ่าที่จะทำให้การพัฒนาไอ้เรื่องของ Data Center ที่เอามาใช้งานในเพราะว่าอะไรครับเพราะ Data Center มันเป็น Infrastructure
อืม
นะครับแต่ของทั้งฮาร์ดแวร์เป็นทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ในขณะเดียวกันทำหน้าที่นะฮะนะครับนะฉะนั้นแล้วเป็นไงครับมันก็เลยทำให้จีนเนี่ยได้เปรียบตัวนี้ อีกตัวหนึ่งที่จีนได้เปรียบตัวอย่างเช่น การพัฒนาหุ่นยนต์เนี่ยจีนจะได้ได้เปรียบมากกว่าอเมริกามากหรือว่ามากกว่าชาติอื่นมากก็คืออะไรครับ
ทำไมครับเพราะว่าเยอรมันเนี่ยเขาเหมือนกับหุ่นยนต์เยอรมันนี่มีมาก่อนเลยนะครับอาจารย์
มีมาก่อนเนี่ยทำไมพัฒนา
และ ญี่ญี่ ญี่ปุ่นก็มาก่อนเหมือนกัน
และทำไมถูกจีนแซงหน้าแซงหน้าได้คุณยศ
เออเนี่ยทำไมแซงหน้าได้ผมยังสงสัย
ก็เพราะอะไรครับเพราะไอ้หุ่นยนต์แต่ละตัว humanoid เนี่ย ถ้ามันทำงานได้ใกล้เคียงมนุษย์มากขึ้นเนี่ยไอ้ข้อต่อต่างๆไอ้จอยต่างๆมันเยอะไหม
อืมเยอะเยอะมาก
แล้วคุณยิ่งมีจอยต่างๆข้อต่อต่างๆมากดิคุณต้องใช้ rare earth เยอะไหม
โอ้โห
ใช่ไหมครับ
ครับ
พูดง่ายว่าชาติไหนมีความได้เปรียบเรื่อง
อืม
rare earth เรื่องแร่หายากมากๆเนี่ย
อ๋อครับ
ชาตินั้นก็จะจะจะมีความได้เปรียบ เพราะอะไรครับหุ่นยนต์แต่ละตัวคุณดูแล้วมันจอยมันตั้ง
อืม
มันตั้งกี่แห่งเลยคุณดูแล้วลองช่วยช่วยผมนับนะฮะ
เออนี่เนี่ยนี่หลายคนจะไม่เข้าใจนะเนี่ยอาจารย์พบมาพูดเนี่ยว่าไอ้อะไร earth มันอยู่ในในจอยเนี่ยมันโหนึกนึกนึกภาพดูจอยในกระดูกของของเราเหมือนกัน <laughs> ครับ
แค่มือมือมือข้างเดียวที่มันเคลื่อนที่ได้มันใช้กระดูกอยู่เท่าไหร่ครับคุณผู้ชม
โอ้เยอะเลยนะฮะ
โอ้โหฉะนั้นแล้วเนี่ยไอการมี rare earth เนี่ยมันจึงสำคัญอย่างมากเพราะมันทำให้ระบบอัตโนมัติเหล่านี้อ่ะไอไอ permanent magnet เนี่ยไอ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 แม่เหล็กถาวรเนี่ยมันจะทำหน้าที่นี้ใช่ไหมครับซึ่งตอนนี้มันฉายแชร์ไปทั่วโลกเพราะเพราะว่าจีนเป็นผู้ผู้ผูกขาดทั้งการผลิตและการการการส่งออกใช่ไหมครับนะครับจีนก็จะได้เปรียบฉะนั้นจีนก็เลยเปิดเกมรุกด้านของ
เคลื่อน ได้
Data Center อย่างหนักเลยนะครับอย่างล่าสุดก็คือกรณีของ Tencent นะครับอย่างกรณีผมเริ่มต้นจากอาลีบาบาก่อนนะครับ
ครับ
อาลีบาบาล่าสุดนี่นะครับ ใช้เงิน กองกองทุนก้อนใหม่นะครับ อีก ห้าหมื่น กว่าล้านเหรียญครับเพื่อพัฒนา Data Center
โอ้ครับ
แล้วก็บุกไปทั่วหมดนะครับนะที่เขาจะบุกไปก็คืออะไรครับตอนนี้ Data Center ของอาลีบาบามันครอบคลุมไปเกือบจะทั่วโลกละเพราะมีทั้ง ในญี่ปุ่นในญี่ปุ่นเนี่ยนะครับมีตั้ง ตั้งสามสี่แห่งนะฮะนะล่าสุดกำลังตั้ง
โอ้ครับ
Data Center แห่งที่สามที่โอซาก้านะแล้วมีที่เกาหลีใต้ Southeast Asia ไม่ต้องพูดถึงเมืองไทยมีมาตั้งหลายปีกำลังจะมีแห่งที่กำลังมีแห่งที่สองอยู่ใช่ไหมครับนะ
ครับ
นะครับ Middle East นะฮะอันนี้จีนบุกหนักเหมือนกันนะแล้วก็ไปไหนครับไปยุโรปไปอเมริกาก็มีนะครับนะครับอ่าฉะนั้นแล้วเนี่ยจีนก็จะเพราะอะไรครับเพราะ Data Center เนี่ย มันเป็น infrastructure ที่คุณขาดไม่ได้ไงในระบบของ cloud ใช่ไหมครับนะ
ครับ
อ่าถ้าคุณจะทำให้ระบบ cloud คุณมีประสิทธิภาพมากเท่าไหร่เนี่ย
ตรงนี้
Data Center ก็ต้องมีประสิทธิภาพมากขึ้นเท่านั้นนะครับครับฉะนั้นอาลีบาบาเป็นไงครับเขาบอกตอนเนี้ย เขามีอยู่เก้าสิบ โซนทั่วโลกที่มี Data Center ของของอาลีบาบานะ
โอ้
และมีอยู่ถึงยี่สิบเก้าเขตประเทศและเขตเศรษฐกิจนะ
อืม
นะครับรวมทั้งเม็กซิโกพวกนี้เขาไปหมดอ่าเพื่อเชื่อมไปทั่วทั้งลาตินอเมริกานะครับฉะนั้นก็กล่าวว่าจีนก็บุกหนักจริงๆในเรื่องของ Data Center เอาตัวอย่างเช่นอาลีบาบาที่ผมพูดถึงนะนะครับแล้วก็ยังประกาศว่าจะใช้เงินถึง สามแสนแปดหมื่น ล้านหยวนหรือว่า ห้าหมื่นสองพันเก้าพัน ล้าน ห้าหมื่นสองพันเก้าร้อย ล้านเหรียญสหรัฐนี่นะเพื่อสร้างระบบคลาวด์แล้วก็ Data Hardware เนี่ยในช่วงเวลาสามปีข้างหน้านี้นะที่จะลุกคืบไปทั่วโลกและแค่นั้นไม่พอครับอีกชาติอีกบริษัทหนึ่งยักษ์ใหญ่เหมือนกันไม่น้อยหน้าเหมือนกันก็คือก็คือ Tencent Tencent Cloud ก็ทำไงครับนะ ผมยังอาลีบาบา Cloud เนี่ยเพิ่งจะมาเซ็นทำ เอ็ม โอ ยู กับสถาบันที่ผมไปไปช่วยบริหารอยู่ก็คือปัญญาภิวัฒน์นี่นะเมื่อเมื่อสองสองอาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะ
ปัญญาภิวัฒน์อ๋อ อ๋อเพิ่งมาเนี่ย
แล้ว ตัวผู้การผู้การใหญ่ประจำเอเชียแปซิฟิกที่ประจำอยู่ที่จาการ์ตาเนี่ยกินมันเมืองไทยโดยตรงนะ
อ๋อครับ
นะครับ เป็นสาวอายุอย่างน้อยเลยนะครับนะนะ
อืม
พูดภาษาอังกฤษคล่องอย่างกับฝรั่งเลยนะครับนะแล้วก็ทำทำ เอ็ม โอ ยู ระหว่างระหว่าง อาลีบาบา Cloud กับอ่ากับกับอ่า พี เอ เอ็ม หรือว่าปัญญาภิวัฒน์ Institute of Management ไป เพื่อจะได้ร่วมมือกันนะฮะแล้วก็จะ supply นักศึกษาให้ไปฝึกงานอะไรต่างๆหลายนี่นะฮะนะครับมาช่วยกันมีหลากหลายของความร่วมมือนะครับนะ
ครับ
นะครับอ่านี่คือตัวอย่างล่าสุดนะครับที่เราร่วมมือเพราะอะไรครับเพราะก่อนหน้านี้
เทนเซ็น
แล้วก็ร่วมมือเรื่อง robot อย่างเซี่ยงเซี่ยซุนนะครับอ่าหรือว่าซินซงของจีนเนี่ยนะฮะ เอ บี บี นะครับคูก้าพวกนี้เรามี เอ็ม โอ ยู หมดนะในช่วงก่อนหน้านี้นะครับนะกับล่าสุดเราก็มามาร่วมมือกับอาลีบาบาก่อนหน้านี้เราก็ร่วมมือกับหัวเว่ยก็เซ็น เอ็ม โอ ยู ไปไป ร่วมมืออยู่เหมือนกันนะครับนะ
ครับ
แล้ว Tencent Cloud นี่ก็ไม่น้อยหน้าเป็นไงครับโอ้โหตอนนี้ก็บุกหนักเลยนะครับในเรื่อง Data Center นะครับเช่นเขาก็ไปตั้งที่โอซาก้านะครับอ่านะครับแล้วก็ขณะเดียวกันนะครับ ขณะเนี้ย โอซาก้าเนี่ยเป็นแหล่งที่สามที่ Tencent มีมี Data Center ในในญี่ปุ่นนะเออทำไมญี่ปุ่นจึงยอมให้จีนเนี่ยไปตั้ง Data Center ครับ
โอ้ทำไมไปตั้งเยอะแยะเลยนะด้วย
เพราะเฉพาะนักท่องเที่ยวจีนอย่างเดียวที่ไปไปญี่ปุ่นแต่ละปีนั่นเนี่ยถ้าคุณมีระบบคลาวด์ที่ไม่มีประสิทธิภาพเนี่ยคุณ
อ๋อ เป็ด
อาลีเปหรืออะไรอะไรต่างๆมันจะทำงานได้ดีไหมครับคุณผู้ชมครับ
เอาจ่ายเงินไม่ โอ้ไม่ได้เลยล่ะ
นะครับนะฮะนะฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจนะครับว่าว่าเออเมื่อเมื่อมันมีธุรกิจร่วมกันอะไรต่างๆที่จะขยายตัวมากขึ้นนะครับ และขณะเดียวกันเนี่ย Tencent กำลังเริ่มบุกไปที่ไหนครับไปที่ Middle East ก็คือไปที่ซาอุดิอาระเบียอันนี้ประกบเลยนะ
โอ้ครับ
เพราะคุณก็คงจำได้ตอนที่ทรัมป์ไปซาอุล่าสุดนี่นะครับที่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 เมื่อเมื่อสักเดือนสองเดือนที่แล้วนี่นะ
ครับ
เขาก็พาเอาบรรดา ผู้ที่ทำธุรกิจ Data Center Microsoft ก็ดีอะไรต่างๆเนี่ยไป นะครับรวมทั้งเจนเซ่นหวงด้วยใช่ไหมครับไปไปที่ซาอุดิอาระเบียแล้วก็หวังที่จะให้ซาอุเนี่ยมาใช้
ไปสูงครับจำได้
Data Center อ่าของของของค่ายอเมริกาแต่ว่าซาอุเองเงินถุงเงินถังขนาดนั้นเนี่ยเขาคงไม่ใช้ของค่ายเดียวใช่ไหมครับเพราะเขาก็มีความร่วมมือทางธุรกิจขายน้ำมันเยอะแยะมากมายกับจีนใช่ไหมฮะนะ
ครับ
จีนก็ไปลงทุนในไม่ได้เยอะแยะมากมายฉะนั้นจึงไม่น่าแปลกใจว่าทำไม Tencent เนี่ยจึงจะเริ่มเข้าไปตั้ง Data Center แห่งแรกในซาอุนะครับนะ
ครับ
มูลค่าเริ่มแรกก็ประมาณสักร้อยห้าสิบล้านเหรียญสหรัฐนะฮะนะครับแล้วคงขยายไปเรื่อยๆนะครับนะครับครับนั่นก็ได้คือตัวอย่างนะครับนะครับฉะนั้นก็กล่าวได้ว่าตอนเนี้ยนะเรื่องของ การสร้างอะไรครับ Connected หรือว่า Integrated Data Center ของจีนกับทั่วโลกนะจะเป็นเป้าหมายสำคัญเลยเพราะว่า Data Center ในขณะนี้มันแยกเป็นหลายค่ายหลายสายส่วนใช่ไหมฮะ
ครับ
และสิ่งที่จีนจะให้ความสำคัญอย่างมากคือบรรดาชาติ Global South ด้วยกันนะเพราะว่าอะไรครับเพราะมันมีธุรกิจมีความเชื่อมโยงกับจีนมากใช่ไหมฮะ
ครับ
ฉะนั้นนี่คือตัวอย่างครับว่าเออจีนเนี่ยบุกเรื่อง Data Center และ Data Center มันสำคัญยังไงเพราะคุณไม่มี Data Center ที่เป็นฮาร์ดแวร์นี่นะครับ Hardware Infrastructure เนี่ยคุณก็ไม่สามารถใช้ประโยชน์จากซอฟต์แวร์
ที่จะ
ได้เต็มที่ไงนะฮะไม่ว่าคุณจะพัฒนาไม่ฉลาดยังไงก็ตามใช่ไหมครับครับนี่คือตัวอย่างที่ยกมาคร่าวๆด้วยเวลาจำกัดนะครับนะ
ครับ ครับครับอ่านอกจากนั้นเนี่ยก็อีกตัวอีกอันหนึ่งก็ของ China Mobile นี่ก็ใหญ่นะฮะไปที่สิงคโปร์ฮ่องกงลอนดอนนะฮะโยงเคเบิลใต้น้ำไปด้วยนะฮะก็ทำ Data Center เหมือนกันนะครับ